วัสดุกรวยปั๊มนมมีกี่แบบเลือกแบบไหนดี ปัญหาที่ได้ยินจากคุณแม่หลังคลอดเกี่ยวกับการใช้เครื่องปั๊มนม มีทั้งเจ็บและหัวนมแตก สาเหตุจริงๆ ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติใดๆของวัสดุ แต่เกิดจากขนาดของเนื้อหน้าอกแต่ละคนไม่เท่ากัน รวมถึงความบางของผิวของแม่ที่แตกต่างกัน เลยทำให้เข้ากับวัสดุกรวยที่แตกต่างกันได้ค่ะ โดยวัสดุกรวยปั๊มนมปัจจุบันมีอยู่ 3 ประเภท กรวยซิลิโคน ข้อดีคือ ยึดเกาะได้ดี ไร้สุญญากาศ กระชับเต้า ช่วยเสริมแรงดูดได้ดีมาก แต่ควรใช้กับโหมดการปั๊มที่นุ่มนวลไม่แรงเกินไป เพื่อลดการเกิดรอยช้ำบนผิวได้ กรวยพลาสติก ข้อดีคือ น้ำนมไหลผ่านได้ดี เข้าได้กับทุกขนาด แต่อาจมีสัมผัสที่แข็งบ้าง และอาจยึดเกาะได้ไม่แน่นเท่าแบบแรก กรวยเคลือบซิลิโคน Nexus Fizz ที่ไม่แข็งเหมือนพลาสติก หรืออ่อนยวบเหมือนซิลิโคน โดยมาพร้อมปุ่มนวดกระตุ้น นวดไปพร้อมกับการปั๊มทำให้แม่รู้สึกผ่อนคลายสบาย แต่เนื่องจากหนักกว่าจึงต้องใช้ควบคู่กับชุดชั้นในให้นมที่กระชับ ก็จะทำให้ยึดเกาะเต้าได้ดีไม่หลุดค่ะ ก่อนตัดสินใจซื้อลองไปสัมผัสของจริงกันดูก่อนว่าชอบแบบไหนนะคะ